สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ ก็หากใครติดตามผมนะครับ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับที่มีมากมาย ก็ทั้งวัตถุมงคลพาไปเที่ยววัดใกล้บ้านนะครับ มีบ้างแล้วก็ลงคลิปเกี่ยวกับเกร็ดประวัติศาสตร์นะครับ เกร็ดประวัติศาสตร์ของประเทศไทยก็ฝากพี่ๆรับชมด้วยนะครับ หากใครมีเวลาว่างนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆในตำราประวัติศาสตร์และที่ผมได้รวบรวมทำคลิปมานะครับใครเข้ามารับชมแล้วกดติดตามช่องของผมด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง และก็อย่าลืมกดเข้ามาดูคลิปนะครับ และที่สำคัญที่สุดต้องบูชาพระด้วยนะครับ <laughs> นะครับพี่ๆเอาละครับนะครับ มาพบกันไม่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับเนื่องจากหลายอย่างนะครับ วันนี้ผมจะนำวัตถุมงคลที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง และได้ทำคลิปไว้แล้วหลายคลิปทั้งคลิปประวัติสำหรับประวัติพระรุ่นนี้คือพระขุนแผนผงพรายมหาภูตนะครับ นี่คือพระขุนแผนผงพรายมหาภูตตำราเสียวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับตำราตายวันเสาร์เผาวันอังคาร ที่มีเนื้อหามวลสารเป็นผงพรายแท้ๆนะครับ เป็นผงพรายแท้ๆเลยนะครับ อยากจะเชิญชวนให้มาสะสมนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในสายพราย ซึ่งผมพยายามที่จะอยากจะเผยแพร่บารมี อยากจะให้พี่ๆมาลองเช่าบูชา หากใครชอบในเรื่องของตำรับตำราสายพราย เพราะว่า มีความชัดเจนในเรื่องของมวลสารนะครับ ย้ำนะครับ มีความชัดเจนในเรื่องของมวลสาร และมีพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ที่เข้มขลังโดยเกจิคณาจารย์สายอีสานใต้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งประวัติพระผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ อย่างชัดเจน เอาคร่าวๆเนาะสำหรับพี่ๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ผมจะขอเอ่ยรายนามพระเกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกเป็นวาระแรกก่อนนะครับ คือหลวงปู่พุทธาวิมโรอายุ หกสิบหก ปี ยี่สิบเก้า พรรษา เจ้าอาวาสวัดบ้านค้อ ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยะโสธรนะครับ วาระที่สอง หลวงปู่สุพรรณ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษานะครับ วัดซัมตาโตง ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ สุดยอดพระเกจิคณาจารย์สายอีสานใต้นะครับ และที่สำคัญครับวาระที่สาม หลวงปู่วิเชียรวิมาโลนะครับ อายุ เก้าสิบ ปี สี่สิบ พรรษา ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ ย้ำนะครับ ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับท่านอยู่ที่วัดบ้านเสมอใจ อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วาระที่สี่ หลวงปู่คำสิงห์นะครับ ทิตะธัมโม อายุ หนึ่งร้อยห้า ปี แปดสิบ พรรษานะครับ วัดปราซิว อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ และวาระสุดท้ายวาระที่ห้าหลวงปู่จันทร์สำนักสงฆ์นิพันธ์ธรรมพรนะครับอายุเจ็ดสิบห้าปี ห้าสิบห้าพรรษานะครับท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสก ถือได้ว่าสุดยอดแห่งเกจิคณาจารย์อีสานใต้เลยก็ว่าได้ นะครับ สุดยอดแห่งเกจิคณาจารย์สายอีสานใต้ เลยก็ว่าได้ พระชุดนี้สร้างโดยท่านอาจารย์หมอธรรมนะครับที่เป็นฆราวาสผู้เรืองเวท แห่งดินแดนศรีสะเกษอีสานใต้ นะครับ และด้านหน้านี้นะครับคร่าวๆเลยนะครับใครอยากทราบประวัติที่ชัดเจนไปรับชมได้ที่คอมเมนต์แรกเดี๋ยวผมฝากไว้นะครับเลื่อนลงไปนะครับจะเป็นคอมเมนต์แรกผมจะปักหมุดไว้ พระชุดนี้สร้างสองพิมพ์คือนี่สิอ่านี่ <laughs> เป็นสีสอดภาษาอีสาน <laughs> นะครับ นะครับคือคือพิมพ์ทรงพลใหญ่ พิมพ์ทรงพลใหญ่นี้สร้าง หนึ่งพันห้าร้อย องค์ สร้าง หนึ่งพันห้าร้อย องค์ และองค์ที่ฝังพรายกุมาร มีแค่หนึ่งร้อยองค์ หนึ่งร้อยในฮะ หนึ่งพันห้าร้อย องค์ ถือได้ว่าสร้างน้อยนะครับนะฝังพรายกุมารพรายกุมารนี้ก็รวบรวมจำนวนมวลสารที่เป็นก้อนวัตถุมงคลมีผงพรายกุมาร ผสมอยู่อย่างชัดเจน เลขแปดสามนะครับเลขแปดสาม และมีผงนะครับชัดเจนเนาะพี่ๆนะครับเห็นไหมครับ และมีผง อัฐิของพรายชัดเจนดูครับ เป็นพรายที่ชัดเจนมากนะครับ หากจะมีพี่ๆที่สนใจหรือชื่นชอบในสายพรายพรายที่ชัดเจนนะครับพรายที่ มีอิทธิฤทธิ์ผมเชื่อได้ว่ามีผู้เช่าบูชาแล้ว เกิดต้องเกิดปาฏิหาริย์แหละนะครับเพราะว่าผมนำมาทำลงคลิปมีพี่ๆที่สนใจนั้นมีผู้ใหญ่ใจดีเช่าไปหมดเลยแสดงว่าต้องเกิดปาฏิหาริย์กับท่านนะครับจะต้อง เคินว่าคำคูณหนุนขึ้นนะภาษาอีสานนะครับคำคูณแล้วก็หนุนขึ้นนะครับแปลว่าเจริญรุ่งเรืองนะครับคำคูณภาษาอีสานก็คือเจริญรุ่งเรืองนะครับนะครับนี่คือความเชื่อนะครับ ดูครับอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ใครอยากสนใจอยากชมภาพเพิ่มเติมก็ทักกันเข้ามาได้ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่ ส่วนองค์นี้เป็นพิมพ์พรายกุมารพิมพ์พรายกุมารนี้สร้าง ห้าพัน องค์นะครับสร้าง ห้าพัน องค์และมีพิมพ์ที่ปิดผงพรายอันปิดพรายกุมารนี้ หนึ่งร้อย องค์เท่ากันนะครับถือได้ว่าหายอดยากในรุ่นนี้นะครับ หายอดยากในรุ่นนี้ดูครับเห็นไหมครับ นะครับเลขเจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่ง นะครับสวยงามมากองค์นี้ชัดเจนเลยนะครับดูครับดูมวลสารครับนะครับดูมวลสารตรงหน้าอก นี่คือมวลสารตรงหน้าอกอันนี้ผมผมให้ดูคร่าวๆเลยนะครับหากใครสนใจเนี่ยทักกันเข้ามานะครับตามใบกระดาษสีเขียวๆนี่แหละที่ผมวางไว้นะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์โทรผมทักกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆสุดยอดความแรงนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเห็นไหมครับ ให้ดูคร่าวๆเลยนะครับ ดูห่างๆก็ได้นะครับดูครับนะ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีมาให้ชมสององค์นะครับดูง่ายๆดูเร็วๆเลยนะครับเพราะว่ารายละเอียดนั้นชัดเจนมวลสารก็ชัดเจนหากใครอยากทราบประวัติเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้ในคอมเมนต์ปักหมุดนะพี่ๆนะครับในคอมเมนต์ปักหมุดผมจะ ฝากประวัติไว้นะครับ เอาสั้นๆเท่านี้แหละเนาะ <laughs> นะครับ นะครับพี่ๆหากชอบและสนใจทักกันเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไปรับชมคลิปเกร็ดประวัติศาสตร์ประเทศไทยด้วยนะครับ <laughs> นะครับโอเคครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ